วันนี้นะคิดดูว่าคุณนาวินต้ามาเป็นผู้กำกับเอง แล้วก็บังคับโดรนเอง ทุ่มเทมากค่ะ อันนี้ก็มาถ่ายกันอยู่ที่หมู่บ้านน้ำหวานนะคะ
พี่บอสอยู่ มาเมื่อกี้หนูน้ำตาไหล อยากดูพี่บอส
พี่ต้าคำเครียดกับการกำกับเองค่ะ สงสัยจบ คลิปนี้พี่ต้าน่าจะไปเป็น อยู่ทำงานอยู่เบื้องหลังได้ละ เป็นผู้กำกับได้ละ กำกับการแสดงโดยคุณนาวินต้าค่ะ ฝาก เอฟ ซี น้องบอสนะคะ ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ วันนี้ ขอบคุณค่ะพี่กันกนก อยากให้ยอดปังๆ อยากให้วันนี้ไปถึงห้าแสน เราจะพาน้องบินลัดฟ้าไปดูโรงงานที่เกาหลีค่ะ
ด้วยเช็คไมค์ด้วย น้ำดัง
อ่ะผู้กำกับยืนบัง <laughs> น้องถามว่าพูดว่าอะไรนะ อ้าว อันนี้บอสของเราขับเองนะคะ น้องบอสของเราขับเอง เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ ไฮโซ ตอนพูดอะดับรถไหม
ใช่เดี๋ยวดับกำลังจะบอก
อันนี้ไม่เหมือนเดิม
จะเอาอันเดิมด้วยเหรอถ่ายอันเดิมใหม่ด้วยเหรอ อันเดิมก็ถ้าได้แล้วก็เอาเลย ได้แล้วได้แล้ว
ก็เปลี่ยนใหม่เลยไม่เป็นไร เดิมก็ถือว่าได้แล้ว
ถอยเอียงซ้ายไปนิดนึงลูก
เห็นไหมง่ายบอส สบายมาก
บอสเก่งแล้วค่ะ ปกติพี่ต้าไม่เคยออกมาคุมกองอย่างนี้นะคะ วันๆก็จะนั่งเทรดเหรียญ นี่ถึงขั้นออกมาควบคุม งานเอง ไม่ลืมดับรถไหมคะ
มันลืมดับรถ
ลืมดับรถลูก
มั่นใจได้อย่างนี้ มั่นใจได้ดีนะเพราะอะไรได้ดี ตังก็เป็นอะไร
โอลารี่สิหนูหนูทิ้งไปแล้วแบบนั้นแหละตามนั้นแหละเอาเล่นๆแบบนั้นแหละลูกถูกแล้ว
เอาก็ได้เออ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปขอค่าโฆษณาจากพี่บริงละ เฟอร์รารี่ต้องเข้า
นับ
พี่บริงผู้นำเข้าเฟอร์รารี่ต้องเข้ามาแล้วนะคะ สปอนเซอร์ <laughs>
ผมมั่นใจแบบเพราะผมเฟอร์รารี่ ไม่ใช่เพราะผมมี แคนดี้บี อยากหน้าใสเพิ่มความมั่นใจแบบนี้กดตะกร้าตรงนี้เลยแคนดี้บีครับ
ล็อกความขาวเพิ่มความใส
ขอชี้ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ล็อกความขาวเพิ่มความใสเสร็จปุ๊บแล้ว
แล้วก็ใช้ซับกดตะกร้าเร็วๆกดยังเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอ้อนอ้อนด้วย
กดตะกร้าเหมือนเดิม แคนดี้บีสโนไลท์ล็อกล็อกความขาวเพิ่มความใสเพิ่มความมั่นใจ กดสิครับกดเร็วๆ เราแบบนี้กันเลยนะครับ สตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถครับ
พี่แพทครับระวังครับ
โอเคครับครับครับ
เลิศ
มอเตอร์ไซค์สองคันนั้นมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น
มอไซค์หลังสองคันนั้นน่าจะเป็นของแม่บ้านบ้านอื่น
ไม่ควรมีมอเตอร์ไซค์
เป็นของแม่บ้านไม่ความจริงทำไมเราไม่มาจอดหน้าบ้านเรา
เออใช่
อันนี้อันนี้อ่ะ
มันติดมอไซค์ไหมอาจจะติดนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยครับ
ไม่เพราะตอนแรกน้องกะว่าจะ
เป็นช็อตที่ขับมาเฉยๆครับ
ไม่แต่ความจริงมาจอดบ้านเราดีกว่าเพราะว่ามันเห็นบ้าน
เออ
มันเป็นทำบงทะเบียนบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอา
เดี๋ยวกลัวห่วงบ้านเขา
ไม่แล้วมันติดมอไซค์ด้วยค่ะ
ติดมอไซค์เหรอ
ติดนิดนึง
ติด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 ตอนขับ
อ้าว แล้วจะให้ติดทำไมอ่ะ
แล้วไป
ไม่ไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
จอดตรงนู้นดีกว่า
แต่ตอน
ขับมาอีกยาวกว่านี้หน่อยแล้วมาจอดข้างหน้านี้แล้วกัน
แต่ตอนตอนจอดไม่เห็นครับพี่ตา
อ๋อตอนจอดไม่
ตอนจอดไม่เห็น
ใช่
ตอนจอด
เห็น
ไม่เป็นไร
แต่แต่ว่าตอนขับ
ไม่เห็นครับ
แต่ตอน
มาเราเอาขับมาอีกนิดนึงดีกว่า
ตอนขับเฉยๆตอนขับผ่านเฉยๆ
อ่า
อ่ะงั้นขอขับไปเลยมาจอดตรงนี้ทีเดียว
มาจอดหน้าบ้านเราดีกว่า
นี่ไงก็ขับไปเลยสิจะขับทำไมอีกอ่ะ
ยาวหน่อยไง
ไม่ต้องยาวแล้ว มาเร็วลูกเวลามันเกิด
ไฮโซ อ้าวโดนโดนครับโดนถอยอยู่ครับ บอสอีกนิดนึงลูกบอสอีกนิดนึง
มาอีกมาอีก
ไม่อยากให้ไม่อยากให้ติดรถบ้านอื่นค่ะอยู่ในบ้านเราดีกว่า
มาอีกมาอีก บอสมาอีกลูก
มาหน้าบ้านเราดีกว่า
อ่าโอเคลูกโอเค แล้วดับเครื่องลูกลูกอีกทีนึงให้แม่หน่อย
ที่ผมมั่นใจแบบนี้ เพราะผมมีเฟอร์รารี่ เพราะผม แคนบีบี อยากหน้าใสเพิ่มความมั่นใจกดเลยครับตะกร้านี้รออะไรสิครับกดเลยครับผม
ครับเตรียมครับอารมณ์ครับ เร่งเครื่องนิดนึงครับ โอเคครับ ตัดครับ
Happy เขาละเธอ
Happy ไหม
มาแล้ว
happy แน่นอน
คือเรื่องนี้
ฮะ
เหรอคะ
เริ่มตกนะ
ใช่
ถ่ายจบฝนตกเลยบนไว้ดี
ใช่ฉันขอเทวดาฉันสวดมนต์มาในรถเมื่อกี้ โอเครู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวนะไฮโซขอนิดนึงนะคะ
อ่ะ
โอเค
อันนี้คือฉันถ่ายให้น้องไหม
มีแบบเอาแขนออกมาวางหน่อยสิน้องบอสนิดนึงเออ
เออ
โอเค ยืดคอหน่อยลูกยืดคอเท่ๆไปเลย
เร่งเครื่องนิดนึงครับ โอเคครับ ตัดครับ
Happy เขาละเธอ
Happy ไหม
มาแล้ว
happy แน่นอน
คือเรื่องนี้
ฮะ
เหรอคะ
เริ่มตกนะ
ใช่
ถ่ายจบฝนตกเลยบนไว้ดี
ใช่ฉันขอเทวดาฉันสวดมนต์มาในรถเมื่อกี้ โอเครู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวนะไฮโซขอนิดนึงนะคะ
อ่ะ
โอเค
อันนี้คือฉันถ่ายให้น้องไหม
มีแบบเอาแขนออกมาวางหน่อยสิน้องบอสนิดนึงเออ
เออ
โอเค ยืดคอหน่อยลูกยืดคอเท่ๆไปเลย
ทั้งหมดที่ถ่ายช่วย AirDrop ให้น้องด้วยค่ะ
อุ้ยโทษค่ะ
จบค่ะ
โอเค
เขียนว่า
โอเคค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ
ปิดประทุน แม่ไปกด
เป็นไงนะครับพี่
เดี๋ยวผมขอเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไฮโซเขาเขาขอเก็บอีกนิดนึงอ่ะ
ผมขอเก็บกับพี่เขา
อ๋อของเก็บกับพี่เขานั้นน้องพี่ขอ ไม่นอนไม่ได้ ค่ะ มาไทยเก็บเลยลูก
อ่าให้ตอนให้พี่เขาขับมานะ
ใช่ใช่
เพราะข้างหน้าฟิลมันดำไม่เห็นเออรถเสร็จ
เอ๊ะ ตกลงพาน้องไปทานข้าวได้ไหม น้องหิวหรือเปล่าจะพาไปทานข้าวก่อนเริ่มงาน
ยังไงก็ได้แต่เธอต้องไปทำผม
ใช่ใช่
ฉันว่าสั่งกินก่อน
ไม่ใช่เราจะไปกินน้องทาวอินทาว
อันนั้นเธอก็ไปทำผม
โรงแรมทาวอินทาวแล้วก็จะได้
อ๋อได้ได้ได้เธอก็พาน้องไปกินนะเดี๋ยวฉัน
เออ เอา
ยังไงวะเนี่ยจะห้าโมงแล้ว
แล้วหยุดไปไหน
ฉันต้องไปธุระเขาก่อน
เอานึกว่าไปยาวเลย
เอามาเอาเอากระปุกของพี่ปิ๊งมาก่อนลูกแล้วเรียบร้อยทำให้เรียบร้อยเร็วๆเสร็จแล้ว ฉันถ่ายไปเธอเยอะมากเธอเอาไปตัดเอานะ มาตรงนี้ เด็กๆก็เสียงเจียวจ้าวไปหมดเลยเมื่อกี้ โอ้ยพี่ต้าลุ้นมาก
เป็นไงคะพ่วงกับ happy ไหมคะ
ลูกลูกนี่ลูก
ดีครับดีครับ
แต่ลูกพี่น้ำหวาน
โอ้ตายละ
เวลามีจำกัดแล้วก็กลัวว่าฝนจะตก
พี่บอสน่าจะช็อก เจอบ้านที่มีแต่เด็กๆ เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะครับ
ลูก้าเขินพี่บอส ลูก้าเขินพี่บอส
ได้รับการบิวไว้เยอะ
ลูก้าเขิน ลูกเยอะนะน้ำหวานนะ
ลูกเยอะเอาละค่ะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ตอนสองทุ่มนะคะสองทุ่มนะคะ